สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสุริยะใส Channel ประจำสัปดาห์นี้ คง ต้องพูดถึงกระแสการเลือกตั้งผู้ว่ากทม ซึ่ง ไม่กี่วันวันนี้ก็เริ่มเปิดรับสมัคร นะครับ 31 มีนาคม แล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับที่จะรับสมัคร 4 เมษายนยอดผู้สมัคร คร่าวๆอัปเดตก็น่าจะ ใกล้ๆ 20 คนละ ต้องดูเย็นนี้ทั้งหมดอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะครบ จำนวนเท่าไหร่กันแน่เมื่อครบ วันปิดรับสมัครนะครับ แต่เฉพาะที่เปิดเผยตัวตนมาก่อนหน้านี้ ก็คงพอจะเห็นแล้วล่ะตัวเด่นๆตัวที่มีโอกาส ตัวที่จะทำคะแนน สูงจนถือว่าเป็นแคนดิเดตเป็นว่าที่ผู้ว่าได้บ้างเนี่ย ผมคิดว่าคงพอเห็นกันบ้าง นะฮะที่เหลือก็คง เจ้าตัวคงพอทราบดีนะครับว่าโอกาสมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ จาก 17-18 เบอร์เบื้องต้นที่มีอยู่ในมือในขณะนี้นะครับของผู้สมัครที่จับฉลากได้เบอร์มานะครับ ขออนุญาตชวนคุย จากรายชื่อเท่าที่มีเนี่ยผมคิดว่ามีประมาณ 7 เบอร์นะครับ7หมายเลขที่ มีความเป็นไปได้สูง ที่จะชนะเลือกตั้งผู้ว่ากทม ในวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 ซึ่งเป็นวันเลือกตั้งวันชี้ขาดนะครับ ผมจะลองไล่เลียง ทีละเบอร์ดูนะครับว่าแต่ละคนมีจุดอ่อนจุดแข็ง มีโอกาสแค่ไหนอย่างไร ซึ่ง ต้องบอกตรงๆว่ารอบนี้เนี่ย สูสีกันมากทีเดียว นะครับ โอกาสที่ คนจะได้เป็นผู้ว่ากทมอาจจะไม่ต้องใช้คะแนนเป็นล้าน เหมือนเลือกตั้ง ครั้งหลังสุด ซึ่งก็ย้อนไปเมื่อประมาณสัก 9 ปีที่แล้ว นะครับที่คุณชายสุขุมพันธ์บริพัตรได้เป็นผู้ว่ากทมด้วยคะแนนเสียงมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ 1,250,000 กว่าคนนะครับ เราย้อนไปปี 43 นะครับสมัย คุณสมัครสุนทรเวชตอนนั้นก็ได้ 1,016,000 คะแนนนะครับ ก็ ตั้งแต่มีผู้ว่ากทมเลือกตั้งมาเนี่ย ก็มีคนที่ถึงล้านเนี่ยอยู่2คนคือคุณชายสุขุมพันธ์กับ คุณสมัครสุนทรเวชนะครับ แต่รอบนี้ทำไมผมฟันธงว่าจะไม่มี ใครที่ได้คะแนนถึงล้าน เพราะผมคิดว่าการตัดคะแนนรอบนี้จะสูงกว่าทุกครั้งตัดกันทุกกลุ่มทุกก้อนเลยทุกขั้วทุกข้าง นะครับตัดกันแบบ มหาศาลตัดกันแบบ เส้นยาแดงผ่าแปดของแต่ละ ของกลุ่มด้วยซ้ำไปนะครับ เดี๋ยวจะไล่เรียงดูนะครับ ฉะนั้นแพ้ชนะ คนได้เป็นผู้ว่ากทมรอบนี้อาจจะอยู่ที่ อาจจะ 7-8 แสนคะแนน 8 แสนคะแนนอาจจะชัวร์ก็ได้ นะครับหรือถ้าต่ำกว่านั้นอาจจะอยู่ที่6หรือ7แสนคะแนน แต่ถ้าจะให้ชัวร์ต้อง8แสนคะแนนรอบนี้แต่ว่าไม่จำเป็นต้องถึงล้าน นะครับไปไล่เรียงดู7เบอร์ที่ผมเก็บข้อมูลแล้วก็ ติดตามตั้งแต่เขาประกาศตัวแล้วก็ รับสมัครจับได้เบอร์มานะครับคนแรกเลยนะครับ ไปดูจุดอ่อนจุดแข็งกัน คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรซึ่งเป็นตัวแทนจากพรรคก้าวไกล จุดแข็งก็อย่างที่เราเห็นนะครับคุณวิโรจน์มาจากฐานของคนรุ่นใหม่ ที่โดดเด่นมากช่วงเลือกตั้งใหญ่เมื่อปี 62 จนทำให้พรรคก้าวไกลเนี่ย ตอนนั้นคือพรรคอนาคตใหม่ได้คะแนนเสียงในกทมแบบ ถล่มทลาย พลิกปากกาเซียนพลิกความคาดหมายพลิก ความเห็นการวิเคราะห์ของกูรูนักวิเคราะห์ สารพัดกันหมดนะครับ แล้วก็ทำให้ ถูกจับตามองมาตลอด นะครับสำหรับพรรคอนาคตใหม่ซึ่งปัจจุบันคือพรรคก้าวไกล ประกาศตัวในนามพรรค นะครับคืนความเป็นธรรมให้เมือง คืนความเป็นคน คนเท่ากันให้กทมและทำนองนั้นนะครับ ก็ จุดเด่นของคุณวิโรจน์แน่นอนนะครับฐานคะแนนของพรรคนี้ แต่อย่าลืมว่าสมการเลือกตั้งใหญ่เลือกตั้งทั่วไปตอนนั้นนะครับปี 62 ในกทมเนี่ย มันมีคะแนนที่หลบหลีกกันอยู่ ฉะนั้นจะเป็นนับคะแนนเป็นก้อน ทั้งหมดว่ารอบนี้จะกลับไปเทพรรคก้าวไกลเนี่ย ยากอยู่ นะครับ อันนั้นก็เป็น จุดอ่อนหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจก็คือ การเบียดกันของ พรรคเพื่อไทยเดิมซึ่ง ในช่วงเลือกตั้ง 62 เนี่ยเพื่อไทยก็ไม่ได้สู้เต็มที่ นะครับหลบให้ได้ซ้ำไปและพรรคไทยรักษาชาติในขณะนั้นซึ่งเป็นพรรค สาขาของพรรคเพื่อไทยถูกยุบไปเนี่ยนะครับคะแนนมันก็เลยไปกรองที่ พรรค ก้าวไกลหรืออนาคตใหม่ตอนนั้นนะครับ เพราะว่าเขตที่เพราะพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลก็หลบกันหลายเขต นะครับคะแนนมันเลยไปบังเอิญพูดง่ายๆคือส้มหล่น ให้กับอนาคตใหม่หรือก้าวไกลฉะนั้นจะไปเคลมว่าคะแนนที่เคยได้เมื่อปี 62 คือคะแนนเต็มๆของพรรคก้าวไกลในวันนี้เนี่ย อันนี้สมการแบบนี้คนละบริบทละเทียบเคียงกันง่ายๆแบบนั้นยาก นะครับแต่ว่าก็น่าคิดนะครับเพราะว่าถ้าจุดมุ่งหมายของก้าวไกลคือคนรุ่นใหม่เนี่ย New Voter รอบนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับเลือกตั้ง 9 ปีที่ผ่านมานี่เกิดผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งใหม่เกือบ 800,000 คน อันนี้แน่นอนเป็นหมุดหมายสำคัญที่เขา วางเป้าว่าจะต้อง ให้ได้คะแนนกลุ่มนี้มาเป็นกอบเป็นกำซึ่งก็ต้องดูว่า จะได้ขนาดไหนอย่างไรนะครับ แต่ก็น่าคิดนะครับเพราะว่าบางครั้ง จุดอ่อนหนึ่งที่ผมเห็นก็คือว่า คือเวลาจะทำเอาประเด็นเรื่องกทมเนี่ยไปโยงกับปัญหาทางการเมืองระดับชาติเนี่ย อาจจะไม่ตอบโจทย์ เพราะกทมยังไงก็เป็นวิถีวัฒนธรรมเลือกตั้งท้องถิ่นกทมเป็นท้องถิ่นขนาดใหญ่ ฉะนั้นจะใช้โมเดลการเลือกตั้งระดับชาติเอาประเด็นการเมืองใหญ่ๆลงมาบี้กันในตอกซอกซอยในชุมชน อาจจะไม่ง่าย อันนี้อาจจะเป็นจุดอ่อนก็ได้ นะครับนี่สำหรับคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับคนที่สองที่ผมก็คิดว่าก็ต้องจับตาคือ คุณสกลธีภัททิยกุลนะครับซึ่ง ลงในนามอิสระ แต่การขับเคลื่อนของคุณสกลธีเนี่ยซึ่งได้เบอร์3เนี่ยนะครับ ก็ มีเงาของสก.พรรคพลังประชารัฐ นะครับเคียงข้างอยู่หลายๆครั้ง จนดูประหนึ่งว่าเอ๊ะหรือว่าคุณสกลธีเนี่ย มีจุดแข็งอยู่ที่ การแอบช่วยเหลือจากพรรค พลังประชารัฐหรือเปล่า อันนี้ก็น่าคิด นะครับซึ่งถ้ามีดีลมีข้อตกลงแบบนั้นเนี่ย ก็เป็นจุดแข็งหนึ่งที่จะมองข้ามคุณสกลธีไม่ได้ แต่ถ้าพรรคพลังประชารัฐไม่ได้มาช่วยเต็มตัวปล่อยให้เป็นเรื่องอิสระ ของผู้สมัครสก.ก็โชคร้ายไป นะครับแต่แน่นอนคะแนนคุณสกลธีก็เนื่องจากเคยเป็นรองผู้ว่ามานะครับแล้วก็ออกมาลงผู้ว่าต่อเนี่ย ถ้าจะฐานคะแนนของ เขตสกสขเดิม ก็ไม่ง่ายนะครับว่าอยู่ในมือคุณสกลธีทั้งหมดเพราะว่า คุณอัศวินขวัญเมืองเป็นอีกผู้สมัครหนึ่งที่ อาจจะมาเบียดคะแนนในส่วนนี้คะแนนเดิม อยู่ในมือของผู้บริหารผู้ว่ากทมชุดคุณอัศวินแล้วก็ชุดคุณสกลธี อันนี้โอกาสที่จะเบียดคะแนนกันเองกับคุณสกลธี กับคุณอัศวินขวัญเมืองนี่สูงแน่นอนน่าจะเป็นคู่เบียดคู่หนึ่ง นะครับที่เป็นคะแนนจากกลุ่มเดียวกันนะครับ อีกเบอร์หนึ่งเบอร์ที่4คือเบอร์4คือศาสตราจารย์ดร.สุชัชวีหรือดร.เอเนี่ยนะครับก็ เปิดตัว มา ก่อนคนอื่นอยู่นะครับแม้จะตามหลังคุณชัชชาติก็ตามนะครับ ก็มีข่าวคึกโครมหลังจากเปิดตัวมานะครับ ทั้งบวกทั้งลบก็ว่ากันไปนะครับยังเป็นกระแสเป็นประเด็นอยู่บ้างแต่ว่า จุดแข็งที่ดร.เอจะมีแล้วก็อาจจะเหนือกว่า คนอื่นเนี่ยต้องไม่ลืมว่า ผู้ว่ากทมมาจากประชาธิปัตย์เนี่ย เสียส่วนใหญ่นะครับที่ผ่านมาแล้วก็คะแนนสกสขของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย แม้นจะยังไม่อยู่เต็มมือเต็มไม้แบบ 100% แบบที่ผ่านมาก็ตามแต่ว่าฐานคะแนนที่เป็นคะแนนของพรรค คะแนน loyalty ของประชาธิปัตย์มี เป็นเรื่องเป็นราวและอาจจะมีมากกว่าพรรคอื่นด้วยซ้ำเพราะเป็น ประวัติศาสตร์ของพรรคที่เป็นพรรคก่อตั้งมายาวนานนะครับและก็ ชนะการเลือกตั้งมาหลายๆครั้งเนี่ยก็อาจจะมีเป็นกอบเป็นกำ นะครับแต่คะแนนที่เคยมีนี่มันถูกแบ่งไปตั้งแต่ เลือกตั้งใหญ่แล้วนะครับเลือกตั้งปี 62 ที่พปชรมาแบ่งคะแนนไปจนทำให้พรรคประชาธิปัตย์แพ้กับทุกเขต ในการเลือกตั้งสสรอบนี้แน่นอนทั้งคุณสกลทีเอ่ยนะครับ คุณอัศวินขวัญเมืองเอ่ยก็อาจจะเป็นกลุ่มก้อนที่มาตัดคะแนนอยู่ไกลๆอยู่เหมือนกันนะครับฉะนั้นก็ไม่แน่ว่า คะแนนประชาธิปัตย์เฉพาะคะแนนจัดตั้งเนี่ย หรือคะแนนพรรคเนี่ยจะทำให้ดร.เอชนะเลือกตั้งได้ 7-8 แสนอย่างที่ผมว่า อาจจะไม่ถึง เว้นแต่ว่าดร.เอสามารถที่จะสร้างคะแนน popular ของตัวเอง นะครับคะแนนที่เป็นคะแนนส่วนตัวเนี่ยต้องไปดูว่ามีมากน้อยแค่ไหน ลำพังคะแนนพรรคอย่างเดียวผมคิดว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะชนะเลือกตั้ง ผู้ว่าเหมือนที่ผ่านๆมาได้เพราะมันถูกหารไปหลายกองนะครับ เบอร์ที่6นะครับนี่ก็ อาจจะมาช่วงท้ายๆของการเปิดตัว นะครับแถลงลาออกและประกาศลงชิงผู้ว่าแล้วก็ไม่กี่วันก็ยื่นสมัครเลยเนี่ย ผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองนะครับซึ่งได้เบอร์6เป็นอดีตผู้ว่าที่มาจากการแต่งตั้ง ตั้งแต่ปี 59 นะครับแล้วก็เป็นผู้ว่าที่ หลายคนบอกไม่มีผลงาน จะหลายคนบอกว่าคุณอัศวินจุดอ่อนของแกไม่ใช่นักประชาสัมพันธ์ ไม่ใช่นักการตลาดนะครับแต่ว่าถ้าดูป้าย <laughs> ดูอะไรช่วง 2-3 วันมานี่ก็ไม่เบาเหมือนกันนะไม่เบาเหมือนกันนะครับจะมีผลงานไม่พูดหรือว่าไม่มีอะไรจะพูดหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่มีงานให้พูดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ประชาชนจะเป็นคนตัดสินแต่ว่า แกมีจุดเด่นของแกอยู่เหมือนกันจุดแข็งก็คือเป็นคนง่ายๆดูลีลา ไม่เหมือนนักเลือกตั้งนักการเมืองทั่วไปดูขายความจริงใจความถึงลูกถึงคนมีมุมแบบนั้น นะครับแต่จุดอ่อนเนี่ย คะแนนจัดตั้งของแกเนี่ย มันไม่ได้มีเป็นพรรคสังกัดลงในนามอิสระ แต่หลายคนก็บอกว่า ก็แอบมีอดีตสกสขแปรพรรคจากประชาธิปัตย์เดิม หรือจากพปชรมาเกื้อหนุนอยู่บ้าง นะครับผมก็เลยคิดว่าคุณอัศวินกับคุณสกลทีตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกัน นะครับคะแนนส่วนตัวเนี่ย ไม่เยอะพอจะชนะหรอก เว้นแต่ว่าสามารถเกลี้ยกล่อมหรือดึงเอาคะแนนจัดตั้งจากบางพรรค ที่ไม่ประกาศหนุนใครอยู่ในขณะที่เฉพาะพรรคปชรเนี่ยพปชรเนี่ยพลังประชารัฐเนี่ย เข้ามาได้มากน้อยแค่ไหนอันนั้นจะเป็นตัวตัดสินของสองคนเนี่ย นะครับเพราะว่าสองคนนี้เขาลงในนามอิสระนะครับ อีกคนหนึ่งเบอร์7ซึ่งสำหรับผมเวลาพูดคำว่าผู้สมัครอิสระเนี่ยดูดีๆนะครับ ที่เอ่ยมาข้างต้นเนี่ย ก็พอจะเห็นอยู่ว่าอิสระจริงไหมไม่จริงครับไม่จริง โดยนิตินัยดูเหมือนจะอิสระแต่ว่าโดยพฤตินัยโยงใยไล่ที่มาจะเห็นชัดว่าอิงแอบคะแนนจัดตั้งพรรคการเมืองอยู่ ฉะนั้นอิสระจริงเนี่ยผมคิดว่าคุณรสนาจุดแข็งคือแกเป็นผู้สมัครคนเดียวอะที่ผมรู้สึกว่าที่โดดเด่นและก็มีความ เป็นอิสระจริงๆนี่คือจุดแข็งแกขายความเป็นอิสระได้จริง แต่ผมไม่แน่ใจว่าคนกทมชอบผู้ว่าอิสระหรือผู้ว่าสังกัดพรรค นะครับเพราะสังกัดพรรคมันต้องมีสกทำงานนิติบัญญัติแปรยติงบประมาณมันต้องหนุนกันทั้งฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัตินะครับถ้าอิสระไม่มีคะแนนสกมาหนุนเนี่ย มันจะทำงานยากหรือเปล่านะครับแล้วก็ วัฒนธรรมการโหวตคนกทมอาจจะชอบ ผู้ว่าสังกัดพรรคก็ได้แต่ครั้งหนึ่งมันเคยมีผู้ว่าอิสระนะครับที่ชนะเลือกตั้งสมัยดร.พิจิตร รัตนกุลลงในนามกลุ่มมดงาน แต่ตอนนั้นก็มีคำถามนะครับเพราะพรรคประชาธิปัตย์ไม่ส่งผู้สมัครก็เลยมีคำถามว่าคะแนนมดงานที่ดร.พิจิตรได้ตอนนั้นเนี่ยเป็นคะแนนพรรคประชาธิปัตย์ด้วยหรือเปล่าเพราะดร.พิจิตรกับพรรคประชาธิปัตย์ ก็เป็นกลุ่มก้อนเดียวกันในตอนนั้นฉะนั้นจุดอ่อนคุณรสนาจึง ไม่มีคะแนน จัดตั้งหรือคะแนนพรรคมาหนุน จะต้องเป็นคะแนนจากผลงานจากบทบาทคุณรสนาล้วนๆว่ามีมากน้อยแค่ไหนซึ่งก็ต้องยอมรับว่าไม่ง่าย นะครับแต่ว่าถ้าคนกทมต้องการอิสระจริงๆเนี่ย คนอิสระจริงๆที่จะมาเป็นผู้ว่าเนี่ยคุณรสนาก็โดดเด่นในเรื่องนี้นะครับ คนที่6นะครับ ที่มีโอกาสคือคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ซึ่งจับได้เบอร์8นะครับเบอร์8เปิดตัวก่อนเพื่อนเลย นะครับล่วงหน้ามาแรมปีมากกว่าใคร นะครับและก็พลิกความคาดหมายตอนนั้นบอกว่า อาจจะลงในนามพรรคการเมืองใดหนึ่งนี่แหละแต่สุดท้าย ดร.ชัชชาติก็บอกว่าลงในนามอิสระ ซึ่งพอประกาศปุ๊บก็ถูกตั้งคำถามจริงๆความเป็นอิสระคุณชัชชาติจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อพรรคเพื่อไทยส่งผู้สมัคร ว่าพรรคเพื่อไทยประกาศไม่ส่งผู้สมัคร มีหนำซ้ำหัวหน้าพรรคยังบอกว่าไม่ ไตร่ตรองดูแล้วไม่เห็นใครดีเท่าคุณชัชชาติ ก็ไม่ส่ง คือพูดอย่างนี้ก็ชัดเจนว่าเพื่อไทยหนุนคุณชัชชาติ แต่ก็แปลกเพื่อไทยกับคุณชัชชาติต่าง เก็บซ่อนความสัมพันธ์นี้ปกปิดความสัมพันธ์นี้ซึ่งไม่รู้เพื่ออะไรเพราะอะไร ในทางการเมืองมันปิดกันไม่อยู่แล้วแล้วก็มีคนจับโป๊ะได้ว่าวันที่คุณชัชชาติไป ยื่นใบสมัคร จับฉลากที่ เอาเบอร์ว่าที่ผู้สมัครกทมเนี่ยก็มีสกของผู้สมัครสกพรรคเพื่อไทยไปแอบยืนถือป้าย นะครับหรือการปล่อยป้ายการพิมพ์ป้ายดูเหมือนมาที่เดียวกันก็เริ่มมีคนจับโป๊ะเรื่องว่าคุณชัชชาติอิสระจริงไหม แต่ต้องไม่ลืมนะครับว่าคุณชัชชาติเนี่ยจุดแข็งคือความที่แกขายความเป็นชัชชาติเนี่ย แกเด่นกว่าเพื่อน นี่คือจุดแข็ง นะครับแกมีความโดดเด่นสูงมากคะแนน popular ผมว่าถ้าเป็นเรื่องตัวคนเนี่ยคุณชัชชาติค่อนข้างเหนือคนอื่นแต่คะแนนพรรค แบบเพื่อไทยเนี่ย จะเทคุณชัชชาติเต็มแค่ไหนเนี่ย แรกๆผมนึกว่าคุณชัชชาตินอนมานะสำหรับผู้ว่ารอบเนี่ยพอเห็นคุณสิทธาธิวารีซึ่ง ประกาศลงในนามพรรคไทยสร้างไทยที่มีคุณหญิงสุดารัตน์เป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย โอ้ชัดเจนเลยว่าเนี่ยตัดคะแนนคุณชัชชาติเต็มๆลำพังคุณสิทธาไม่เท่าไหร่ครับ แต่คุณสุดารัตน์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเป็นร่ม ใบใหญ่ของคุณสิทธาเนี่ยคะแนนกทมแกมี นะครับคะแนนสกสขแกมี และแกเป็นคนที่ถ้าพูดตรงๆก็เป็นฐานคะแนนในเมืองกทมสำคัญคนหนึ่งของพรรคเพื่อไทยแต่วันนี้ก็แยกมาตั้งพรรคแล้วเดินหน้าสู้กับเพื่อไทยเต็มตัวแบบนี้ ผมคิดว่าส่งอันนี้ส่งให้คุณสิทธามีคะแนนจัดตั้งแน่นอนจากพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์ แต่จะพอถึงขั้นเป็นผู้ว่าได้ไหมสำหรับคุณสิทธาอาจจะยากแต่ว่าตัด คะแนนคุณชัชชาติเบอร์8เนี่ยผมว่าเต็มๆนะครับ เบอร์สุดท้ายหมายเลข7แต่เป็นเบอร์11นะครับลำดับที่7คุณสิทธาธิวารีนะครับจะจับได้หมายเลข11อย่างที่ผมบอกไป นะครับจุดแข็งก็คือพอขายชื่อคุณสุดารัตน์เนี่ยมีแฟนคลับมีคะแนนจัดตั้งอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ แต่ว่าจะถึงขั้น พลิกม้ามืดมาเป็นผู้ว่าคนใหม่ได้หรือไม่เนี่ยผมว่า ลุ้นเหนื่อยอยู่ นะครับเอาเป็นว่าทั้ง7คนที่ผมเอ่ยมาเนี่ย อันนี้เป็นมุมวิเคราะห์คร่าวๆนะครับเดี๋ยวใกล้ๆวันเลือกตั้งเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์แล้วก็ อาจจะถือโอกาสฟันธงเลยก็ได้ว่าใครจะเข้าสามอันดับแรก ใครมีโอกาสชนะที่สุดไล่1 2 3แต่วันที่7คนที่ผมเอ่ยมา7ท่านเนี่ยนะครับ เป็นคนที่ผมคิดว่าคะแนนพวกนี้หลักแสนขึ้น นะฮะจะ300,000 500,000ไม่ทราบ แต่ยังไงก็ตามการเลือกตั้งรอบนี้เนี่ย ต้องบอกตรงๆนะครับว่า หนึ่งเลยอย่าเพิ่งเชื่อโพลเมื่อการเลือกตั้ง มีนาปี56สมัยคุณชายสุขุมพันธ์เนี่ย โพลแกแพ้ตั้งแต่วันแรกของการรับสมัครเลยแพ้จน เกือบจะอาทิตย์สุดท้ายยังตามหลังคุณคู่แข่งอยู่พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญในขณะนั้นไร้รอยต่อตอนนั้นจำได้นะ แต่พอวันเลือกตั้งคะแนนแกโอ้โห พลิกชนะ คุณจูดี้พลตำรวจเอกพงศพัฒน์วงศ์เจริญเป็นแสนคะแนน คือ มันเห็นชัดว่าโพลพลาดนะครับโพล แพ้เกือบจะทุกโพลจำไม่ผิดก็มาน่าจะพอถูกอยู่บ้างคือนิด้าโพล ที่เหลือแพ้หมดพลาดหมดนะครับซึ่งผมจึงคิดว่านี่นะน่าจะเป็นบทเรียนให้กับผู้สมัคร ผู้ว่ากทมรอบนี้ทุกคนว่าโพลก็แค่ส่วนหนึ่ง แล้วไม่มีใครไปตัดสินใจหรอกว่า โพลเป็นตัวชี้ขาดนะครับโพลชี้นำได้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืม New Voter นะครับรอบนี้ 9 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตั้งแต่เลือกตั้งผู้ว่าครั้งสุดท้ายนะครับปี 56 ปีนี้ปี 65 9 ปีผ่านไป เราได้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหน้าใหม่อายุ 18 ประมาณ 7-8 แสนคน อันนี้จะเป็นไข่แดง ก้อนใหญ่ที่จะช่วงชิงกันของทุกพรรคการเมือง จะเป็นกลุ่มเป้าหมายใหญ่ที่แต่ละพรรคจะต้องแย่งชิงฐานคะแนนจากกลุ่มเนี่ย ซึ่งอาจจะเป็นคะแนนชี้ขาดก็ได้ นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องเรียนตรงๆว่า ไม่ว่า จะยังไงก็ตามเนี่ยผมยังมีความเชื่อว่าการเลือกตั้งผู้ว่ารอบนี้เนี่ย ผู้ชนะ ไม่ถึงล้านคะแนน โอกาสถึงล้านน้อยมากหรืออาจจะเป็นศูนย์ แต่ผมคิดว่า 800,000 คะแนน ก็อาจจะทำให้เขาได้เป็นผู้ว่ากทมแล้วและรอบนี้จะเป็น อีกครั้งหนึ่งที่มีการแข่งขันกันสูงกว่าทุกครั้งด้วยซ้ำไปนะ เป็นครั้งแรกด้วยมั้งที่ผู้สมัคร เกิน3คนขึ้นไป มีโอกาสไล่เลี่ยใกล้เคียงกัน เดิมทีถ้าย้อนไปเลือกตั้งผู้ว่าเนี่ยมีแค่3เบอร์นะครับหรืออย่างมาก3เบอร์หรืออย่างมากก็แค่2เบอร์เนี่ย ไม่1ก็2เนี่ยแต่รอบนี้อย่างน้อย 4-5 คนมีโอกาส นะครับแต่ก็อยู่บนโอกาสที่พลิกไปพลิกมาได้ตลอดเวลา 22 พฤษภาคม 2565 จะเป็นตัวชี้ขาดว่าใครจะเป็นผู้ว่ากทม อย่าลืมติดตามนะครับ อย่าลืมติดตามสุริยะใส Channel กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับพบกันใหม่ตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ